สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่าน ผมได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ โชคดีทีเดียวครับท่านที่ได้ครับ หาเปอร์เซ็นต์เล็กมาตั้งนมนานครับได้วันละเหรียญ2 เหรียญบางวันก็ไม่ได้เลยครับท่าน ไม่ค่อยที่จะมีเวลาที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูครับวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูครับท่าน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ที่ผมห่างหายไปนานนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับโทรศัพท์หายครับท่านเครื่องก็หายไปด้วย ซิมซึมอะไรหายไปหมด แล้วก็ทุกอย่างก็คือ ต้องเริ่มต้นใหม่เลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับและจุดสำคัญที่เป็นการซื้อขายนั้นอยู่ตรงไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบ เก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย แบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ดูดีๆได้ครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเนี่ยเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับ สวยงามประการนะครับนี่ครับเก้าเหลี่ยมครับ สุดยอดเดียวนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ตัวหนังสือชัดเจนนะครับมีรอยนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านไหนดูสิครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับท่านก็มีรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆครับตามภาษาเหรียญที่ผ่านกันใช้ในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน แต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับแบบนี้ก็โอเคนะครับสมบูรณ์แบบทีเดียวครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองดีกว่าครับโอ้โหขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ ขอบเฟืองครับสุดยอดเลยครับท่านนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรบุบอะไรบี้เลยครับท่านมุมขอบก็ไม่มีครับท่านโอ้โหเหรียญนี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับท่านและไม่มีการสึกหรออีกต่างหากครับ แบบนี้นะเก็บ สะสมทีเดียวครับท่าน เก็บสะสมไว้นะก็อนาคตนี้ไม่นานหรอกครับรับรองว่ายกเลิกใช้เหรียญร9เมื่อไหร่ก็ราคาเหรียญจะพุ่งขึ้นเท่าตัวทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูครับเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยพศ 2551 ครับท่าน2551นะครับ สำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี 2551เนี่ย ส่วนตรงกลางนี้คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับนี่ วัดเบญจมบพิตรนะครับชัดเจนนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรนะครับท่านไฟดับไปแล้วครับมันก็เห็นชัดเจนแบบนี้ครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือนี่ครับกระเบื้องครับ กระเบื้องนะครับท่านนี่กระเบื้องครับ กระเบื้องครับ ถ้าตรงนี้ครับที่หัวบอใบไม้แล้วก็หาง สุดของเลข5เนี่ย ถ้าไม่มีขอบกระเบื้องอยู่ตรงนี้นะครับท่านราคาพุ่งขึ้นทันทีครับ จาก100จะเป็นถึง500ทันทีเลยครับ แต่ตรงนี้มีนะครับท่านราคาก็ไม่ถึงขนาดนะครับและล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ยมองไม่ชัดเลยครับมันอยู่ไกลเกินครับโทษทีนะครับพี่ๆน้องๆครับมือไปผูกจนได้เลย โทษทีนะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่230 ล้านโอ้โหเยอะมากเลยครับ230 ล้านเลยครับท่าน230,483,250 เหรียญนะครับท่าน ในระดับUNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ80 บาทครับท่าน80 บาทเหรียญครับเนี่ยส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับ เขาให้อยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเลยนะครับ